สวัสดีค่ะ วันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ วันสุดท้ายแล้วค่ะ ยายยังสับสนอยู่ไม่รู้ว่าจะอิ่มแม่กะ แหมเธอนี่แย่มากนะ หืม แย่มากเลย ดูสิเนี่ย กระโดดขึ้นมานั่งบนตักแล้ว อิ่มละลุกละ โอเคได้เวลาเข้าห้องน้ำ สภาพวันสุดท้าย วันพุธค่ะ รื้อทุกอย่าง ทิ้งเกือบทุกอย่าง ดูสิเนี่ย รกไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่า จะขนจะอะไรยังไงนะ นี่อีกห้องหนึ่ง รกหมด รื้อทิ้งหมดของทุกอย่าง เดี๋ยวพามาดูตรงกองสมุด กองสมุดนี่ก็ เต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ย จะเอาไปบริจาค ป้าจัดของให้ยายเพราะว่าวันเนี้ยจะย้ายของไปไว้ที่ nursing home ก่อนค่ะ แล้วพรุ่งนี้ตัวยายค่อยไป หมดแล้วห้องโล่งแล้ว อืม ดูเจ้าเมกะสิ โอ้โห เนี่ย เห็นไหมเนี่ย หมาตัวนี้เขาติดหมอนนะ ต้องนอนหนุนหมอนแบบเนี้ย <laughs> น่ารักเลย หมาอะไรก็ไม่รู้นอนหนุนหมอนเนอะ Let's go ได้เวลาออกข้างนอก เพราะว่าเขาจะขนย้ายของกันค่ะ จะไม่ให้ยายรู้แต่ยังไงยายเขาก็รู้อยู่ดีแหละ ใส่ชุดนอนไปเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นเบโต้มาแต่ว่าไม่เห็นมาที่บ้านเราเลย
หมาหมา
เหรอ
นี่มันลากขยงขยะ
อืม อ๋อเบโต้เป็นคนลาก
อืมอันนี้ขยะสีเขียวอ่ะ
เขานึกว่าตัวเองลาก อือฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เผลอๆมันไม่เก็บด้วยหนักเกินไป
ใช่ เขาว่าอย่างนั้น
พอมันดีบขึ้นมาน้ำหนักเกินมันก็ไม่เก็บ
เอ้าบ้านนกมีงานแน่เลย บ้านนกนี่บ้านนก มีนกสารพัดสัตว์ในบ้านหลังนี้ มาซื้อร้านญี่ปุ่นร้านนี้ ที่มีกันสาดสีเขียวๆค่ะ ไม่กะ ในรถมันก็ไม่ใช่ร้อนนะ ทำไมหายใจแฮกๆงั้นน่ะ หืม มาละลุงมาละซูชิ
ไม่ก็มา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  ตายหยอนู
เข้ารถก็เรียกหมาเลย นี่ซื้อก็ซื้อแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูที่บ้าน กำลังจะพายายไปที่บ้านป้าค่ะ วันนี้ยายมากินอยู่ที่บ้านป้าแอน เพราะว่าทางนู้นเขากำลังขนของกันอยู่ค่ะ
อืมยอมไหม
อืม นั่งกินแป๊บเดียวทั้งคนทั้งหมาอยากจะกลับบ้าน ตายแล้ว เอ้ย Okay, be careful. Watch your step, okay? Watch your step. Hold on, hold on. Go together, we go together. Hold on. กลัวยายหกล้ม Go that way. Yeah.
ไม่กัน
Oops. Did it hurt? Good. ไป กลับบ้านได้กลับบ้าน ก็ กลับได้วันนี้วันสุดท้ายนะ
Why you keep it?
หาไม่กะ กลับบ้านได้วันนี้วันสุดท้ายนะ พรุ่งนี้กลับไม่ได้แล้ว วันนี้วันสุดท้ายแล้วหาที่ยายจะได้อยู่ที่บ้านนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะออกกันประมาณสักเก้าโมงสิบโมง ถ้าใครสนใจก็ติดตามไปส่งคุณยายพรุ่งนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย